ต้องฝึกและพัฒนาให้พร้อมเพื่อการต่อสู้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
เปิดห้องรับแขกต้อนรับแขกพิเศษกับ Isuzu D-Max มหาวิทยาลัยสยาม และนิตยสาร Life and Home
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะห้องรับแขกสวิต เอฟ เอ็ม มาแล้วนะคะสนทนาพูดคุยดิฉันมีความรู้สึกว่าคลับคล้ายคลับคลาเหมือนตัวเองเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาไปด้วยนะคะเมื่อพูดคุยกับท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะคะสวัสดีค่ะท่านเสรีพิสุทธิ์คะ
ครับ สวัสดีครับ
คือเริ่มรู้เรื่องของตำรวจเยอะขึ้น
อืมอืม
นะคะตอนนี้ท่านเป็นรองผู้กำกับ
ครับ
อยู่ที่
นครพนม
นครพนม
อืม
แล้วทำไมถึงย้ายไปที่มุกดาหารคะ
คือช่วงนั้นน่ะ
อืม
เขาแบ่งจังหวัดนครพนมออกเป็นสองจังหวัด
ค่ะ
แต่ก่อนมุกดาหารนี่เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครพนมใช่ไหมฮะ
อืม
อ่า ที่ทางราชการก็ยกฐานะ นะฮะ
เพราะก็ใหญ่ขึ้น
อ่า ของ
มุกดาหาร
ยกฐานะของอำเภอมุกดาหารขึ้นเป็นจังหวัด
อืม
ก็แบ่งนครพนมขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ตั้งเป็นจังหวัดใหม่ตั้งจังหวัดมุกดาหาร
ค่ะ
พอตั้งจังหวัดปุ๊บมันก็ต้องมีผู้ราชการจังหวัด
ค่ะ
ใช่ไหมคนหนึ่งแต่ต้องมีหัวหน้าส่วนราชการ
ค่ะ อืม
นะไม่ว่าตำรวจนะศึกษาธิการจังหวัด
เพิ่มตำแหน่งหมด
อะไรเงี้ยทรัพยากรจังหวัดไอ้นู่นไอ้นี่อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
พอตั้งปุ๊บเนี่ย ทางกระทรวงมหาดไทยก็ก็ส่ง ท่านจำลองลาภประเสริฐไปเป็นผู้ว่า
ค่ะ
ทางตำรวจเนี่ยสมัยนั้น พอดีท่านอธิบดีสุรพลจุลพานท่านเป็นอธิบดีตำรวจ นะครับแล้วท่านเป็นกรรมการมูลนิธิธารน้ำใจด้วย
อ๋อ
ท่านก็เลยทราบประวัติผมเป็นอย่างดี
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทราบประวัติผมเป็นอย่างดี นะครับว่าเราเป็นคนยังไง นะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงที่ท่านเป็นอธิบดีตำรวจปั๊บเนี่ยพอจะตั้งจังหวัดแต่ยังไม่ประกาศเป็นจังหวัดเนี่ยก็มีการเตรียมการ
ค่ะ
ท่านจะ สั่งการมาที่ผู้กำกับเลยให้ผมไปควบคุมกำกับดูแล
ผู้กำกับนครพนม
ฮะ นะให้ผมไปดูแลการเตรียมการที่มุกดาหาร
อืม ครองยศเหมือนเดิมเป็นรองผู้กำกับ
ไม่ยังยังยังไม่ยังนี่ยังไม่พูดถึงเรื่องแต่งตั้งแต่ขณะที่ผมไปรอเป็นผู้กำกับนครพนมเนี่ยพอจะเตรียมการประชุมเรื่องจังหวัดมุกดาหาร
อ๋อ ค่ะ
เตรียมการจะหาที่ตั้งทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆเนี่ย
อือฮึ
นะแบบแปลนก็จะให้ผมไปดูตลอด
เป็นตัวแทน
ตัวแทนไปดู
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ เป็นไงฮะผมตอนนั้นผมขึ้นเป็นรองผู้กำกับจังหวัด เนี่ย ทั้งทั้งภาคเลยมันมีรองผู้กำกับสมัยนู้นก็ไม่มากหรอกนะครับเจ็ดสิบกว่าคน เราก็เป็นดับเกือบสุดท้ายเลย
เพราะว่าอ่อนอาวุโส
อ่าเพราะก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งขึ้นไปเป็นไอ้รองผู้กำกับนครพนมได้ปีเศษๆเท่านั้นเอง
เพิ่งขึ้น ค่ะก็ไปยิงคนร้ายตาย
เฮ้ยยิงมันยิงก่อน
<laughs> โอเคค่ะโอเค
ใช่ไหม ใช่ไหมไปได้ปีเศษๆเลยแล้วเราไม่ได้สนใจนะที่จะขึ้นแต่หมายความว่า
ค่ะ ค่ะ อื ม
พอจะตั้งเป็นจังหวัดปุ๊บเป็นไง
อ่า
เสียงประชาชนก็หึมเลย เรียกร้องใช่ไหมพอได้ยินชื่อเราเป็นสารวัตรใหญ่นาแกนี่ก็ดังอยู่แล้วเป็นที่พึงพอใจอยู่แล้วแล้วไปปราบโจรให้ที่มุกดาหารอีก
ยิ่งอยากให้ไปคุมเลยไปอยู่เลย
ยิ่งอยากให้ไปยุ่มแล้วทุกคนก็เรียกร้องหมด นะ
ได้ดังเสียงเรียกร้องของประชาชนเสียงสวรรค์
เออ ใช่ผลที่สุด นะรอยต่อท่านอธิบดีสุรพลกับท่านอธิบดีณรงค์พอดี
ค่ะ
ท่านสุรพลเตรียมผมไว้
อืม
ท่านณรงค์ก็จัดการต่อ
ค่ะ
ก็ตั้งผมให้ไปเป็นผู้กำกับจังหวัดมุกดาหารคนแรกเลย
อ๋อแล้วพอเป็นผู้กำกับมุกดาหารคราวนี้
ใช่ไหม อ่าทีนี้พอไปเป็นผู้ผู้กำกับมุกดาหารปั๊บเนี่ย
เต็มที่ ค่ะ
มันก็ต้องเตรียมรองรองก็จะมีตำแหน่งว่างใช่ไหม
ท่านอย่าบอกนะว่าท่านเลือกรองเองอีก
เลือกได้หมดอะนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเราคิดว่า
<laughs> ค่ะ
ทีมงานเนี่ยมีความสำคัญใช่ไหมฮะ
อ่าค่ะ
ถ้าปล่อย ให้แต่งตั้งมาตามอำเภอใจเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมัน มันก็ทำงานได้ระดับหนึ่งเนี่ยแต่ถ้าเราสามารถคัดเลือกคนได้เนี่ยนะครับ
ประสิทธิภาพสูงกว่า
สูงกว่าใช่ไหมฮะแต่มันก็มีปัญหาเหมือนกันนะไม่ใช่
อืม ทำไมล่ะคะ
เรื่องความดีความชอบเราเอาคนเก่งมารวมกันทั้งหมดเนี่ย
ตัดสินใจลำบาก
ไม่ เวลาโควต้าเขาก็ให้เท่าๆกันเนี่ย
โอ้ย
คล้ายๆ ทุกชั้นยศตำแหน่งเนี่ยมันก็สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่มันต้องมีคนไม่ได้ด้วย
เนี่ยมัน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 เป็นอย่างเงี้ยมันลำบากใจอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ไม่เป็นไร
ถามนิดเดียว ถามถามนิดเดียวท่านยังไม่ต้องเป็นถึงระดับผู้บัญชาการแล้วมาบอกนะเอาแค่สมัยตอนที่อยู่แถวมุกดาหารหรือนครพนมเวลาที่บอกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ของการ เลื่อนขั้นอะไรทำนองนี้ ท่านใช้อะไรเป็นเกณฑ์ตัดสินสมัยนั้นอาจจะต่างจากสมัยเป็นผู้บัญชาการก็ได้เอาแค่สมัยนั้นก่อน
อ่า คือสมัยนั้นมันไม่ยากเพราะเราอยู่กับผู้ใต้บัญชา
อืมใกล้ชิด
ใกล้ชิดกับผู้ปฏิบัติ
อืม
เพราะมันจะเห็นผลงานชัดเจนเลย
ค่ะค่ะ
เห็นนิสัยอุปนิสัยใจคอความรู้ความสามารถและผลงานมันปรากฏชัดเจน
อืม
ถูกไหมพอรายงานมาเนี่ยเราเราก็ประเมินได้ตัดสินใจได้
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ไม่ไม่เหมือนกับตอนนี้สมมุติเป็นผบ.สารวัตรคนไหนยังมีผลงานจะไปรู้ยังไง
มันไกลตาอืม
ใช่ไหมมันมันไม่เกี่ยวมันถึงต้องเป็นไปตามลำดับชั้น
ก็คือ
อันนั้นนั้นก็ตามลำดับชั้นอยู่แล้วใช่ไหม
ก็เลือกคนที่มีประสิทธิภาพสู
โอเค
งที่สุด
แล้วตอนนั้นน่ะนะผู้บัญชาก็โอเคกับผม
ค่ะ
ให้ผมคัดเลือกหมดเลย
อื
นะครับ
ม
รองผู้กำกับสามคน
ค่ะ
ได้มาหมดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าสารวัตร นะตามอำเภอต่างๆผมก็คัดมาหมด
ค่ะโหดีจังเลย
ได้หมด ใช่ไหมฮะ นะเพราะแล้วเจ้าหน้าที่ใหม่เจ้าหน้าที่ไหนหมายถึงฝ่ายบริการอะไรต่างๆนะฮะก็คัดมาได้หมด โอเคพูดง่ายเราก็ได้คนที่ถูกใจเรามาทำงานอะไรต่างๆนั้นก็ปัญหาการแก้ปัญหามันก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ อืม
นะเริ่มเริ่มต้นเราก็เนี่ยเหมือนเดิม คือพัฒนา คนสร้างคนก่อนสร้างงาน
เป็นสูตรของท่านเลย
แล้วก็จัดระบบสวัสดิการอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็เตรียมคนมาฝึกอบรมตอนนั้นก็จัดฝึกอบรมมากเลยแล้วพอดีท่านประชาผมนอกท่านเป็นผู้การ
อืม อ๋อ
ที่ ที่ขอนแก่น
ค่ะ
นะก็เข้าใจตรงนี้ตรงกัน
ก็สนับสนุนเต็มที่
ก็สนับสนุนนี่เพราะฉะนั้นแล้วยังใช้มุกดาหารเนี่ยเป็นศูนย์ในการฝึกอบรมตำรวจทั้งเขตเลย
ทั้งภาคเลย
ทั้งทั้งแต่ก่อนเขาเรียกเขต
ตอนนั้น อ๋อก็เลยเขต
ไม่ใช่ทั้งภาคอีสานทั้งหมดนะ
อ่
เขตหกก็ประมาณ เจ็ดแปด จังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็จะมาฝึกที่นี่ผมก็ต้อง
ดูแล
ทำงานปกติแล้วก็ดูแลงานพวกนี้ด้วยใช่ไหม
อืม
นั่นก็พยายามฝึกอบรมพัฒนาข้าราชการตำรวจให้เป็นคนดีเป็นตำรวจที่ดีมีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ตำรวจก็ต้องออกกำลังกายนะ
Fit and firm แข็งแรง
นะ นะต้องเตรียมตัวดูหนังสือหนังหาเพราะเราสนับสนุนหมดใช่ไหม
ให้สอบเลื่อนยศกันอืม
แล้วก็มีสวัสดิการ
อืม
ในเรื่องร่างกายนี่ก็ นะ จัดให้มีการแข่งขันกีฬาและให้ออกกำลังกายกันแต่ก่อนเนี้ย
อืม
พอเลิกงานปุ๊บมันต่างคนต่างไป
อืมกินเหล้า
ต่างคนต่างไปกินเหล้าเมายาเล่นการพนันบางคนก็ไปติดตามนักการเมืองบางคนก็ไปติดตามพวกค้ายาเสพติด
อืม อ๋อ
ไปพวกค้าของข้ามฟากไปหาผิดกฎหมายไปหาเงินหาทองมาอะไรเงี้ย
ลาว
นี่ต่อไปนี้ก็ทุกคนต้องเล่นกีฬาทุกคนต้องออกกำลังใครชอบฟุตบอลเล่นฟุตบอลใครชอบแบดเล่นแบดใครชอบตะกร้อเล่นตะกร้อใครชอบเล่นเทนนิสเล่นเทนนิสใครชอบจ็อกกิ้งก็จ็อกกิ้งไปนะนั้นทุกคนต้องมีกิจกรรมเล่นกีฬา
อืม
นะครับ แล้วสมัยแต่ก่อนเนี่ยพอต่างคนต่างไปกลางคืนมันมีเงินนี่มันก็ไปเที่ยวในคลับแต่ก่อนมีกินเหล้าอะไรต่างๆนะกลับบ้านไม่สนใจครอบครัวนะเมียพูดมากตบเพี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มีปัญหาอีก <chuckles> โอ้โห
ผมไปเนี่ยตอนนี้ถ้าใคร
ตีเมีย
ตบลูกเมียกูจะเตะมึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
สมควรถูกต้องอืมใช่
ถูกไหม เพราะฉะนั้นเรียบร้อยหมดใช่ไหมเพราะโดนจริงๆ
ดี
นะเพราะจริงๆเพราะฉะนั้นใน
<laughs> ตบมือเฉยๆฮะไม่ใช่ใช้ด้ามปืนตบนะฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นพอพอเราควบคุมผู้ใต้บัญชาจริงๆเนี่ยทุกคนก็จะอยู่ในระเบียบวินัย
อืม
เพราะกิตติศัพท์มาตั้งแต่นาแก่แล้ว
อืม
ใช่ไหม
เดี๋ยวยิงทะลุหูเลยนะ
นะเข้ามาอยู่ในระเบียบวินัยเข้ามาดูแลครอบครัวมาดูแลแล้วเราจัดสวัสดิการให้
<laughs> เราเอาจริง อืม
มีร้านค้าสวัสดิการ มีกองทุนมูลนิธินะครับเลี้ยงลูกให้ฝึกอาชีพให้
อ๋อ ค่ะ
เลี้ยงลูกให้แล้วก็หาเอาบ้านพักตำรวจไว้หลัง
อืม เนสลี่จำเป็นเลย
อ่าใช่ไหม
มาอยู่ด้วยกัน
เช้าพ่อแม่ไปทำงานลูกก็มาอยู่ลูกไม่ต้องดูแลขนมนมเนยอาหารเด็กนะคนสอนคนเรียนเราจัดการให้หมดนะ
ดีจังเลย อืม
ฝึกอาชีพให้ผมส่งตำรวจผมเนี่ยไปฝึกอาชีพฝึกกับทหารศูนย์ฝึกอาชีพเข้าที่อุบลนะนะ
ค่ะ
ทำขนมนมเนยเย็บปักถักร้อยสานจักสานตะกร้าทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆเนี่ยนะ
อืม
ส่งไปเรียนส่งไปเรียนแล้วพวกนี้ก็กลับมาก็ทำขนม
ดีจัง
ช่วยกันซื้อครั้งแรกไม่อาจจะไม่อร่อยอ่ะ หรือไม่มีทุนแล้วก็จ่ายเงินกองทุนไม่มีไม่มีดอกเบี้ยใช่ไหม
<laughs> ให้ทุนให้ เออ
เงินกองทุนจากมูลนิธิจากอะไรที่เราจัดหา
ค่ะ
แล้วเรามีร้านสวัสดิการด้วยนี่ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ไม่ต้องไปซื้อกะปิน้ำปลากาแฟกาแฟเสื้อผ้าข้างนอกเลยมีทั้งในที่นาแกที่พูดนะความจริงมีทั้งนั้นแต่ลืมพูดหมด แล้วใหญ่ด้วยที่นั่น
อืม ก็คือทำควบคู่กันไป
ใช่ไหม ทำหมดใช่ไหม
แสดงว่ามุกดาหารไม่ค่อยมีอันธพาลไม่ค่อยมีนักเลงโจรสิคะท่านถึงได้ค่อนข้างจะ
ก็มี
สบายสบายอ๋อเหรอ
หรือเล่าให้ฟังเออใช่ไหมนี่ก็นี่ก็ทำใช่ไหมทำก็เป็นระบบนะก็พอเขาทำขนมมามันก็แรกมันยังไม่ยังไม่ดีไม่อร่อยแล้วก็
<laughs> ค่ะ ไม่ค่อยอร่อยอืม
อุดหนุนเขาอุดหนุนเขานะจนกระทั่งเขาก็ทำดีอีกหน่อยก็พอขายเราได้ขายข้างนอกได้อะไรต่างๆเขามีอาชีพมีรายได้ขึ้น
อ่า อืม
หรือบางทีผมเรียนตรงๆว่าผมเอางานที่กรุงเทพ
ค่ะ
จากครอบครัวภรรยาผมเนี่ย
ค่ะ
มาให้เขาทำ
อ่า
คือขนมาเลย ชิ้นส่วนของทางการทำกระเป๋าต่างๆแทนที่จะมาทำที่กรุงเทพเนี่ย
อืม
ให้คนกรุงเทพทำใช่ไหม
ได้งานทำด้วย
ก็ส่งไปให้ที่นั่นทำ
แอ
ใช่ไหมแล้วไม่พอกระเป๋าที่สำเร็จรูปแล้ว
ค่ะ
ส่งไปให้ตำรวจเลยอ่ะใครอยากจะขายกระเป๋าใช่ไหม
ค่ะ
ใครอยากกระเป๋าเนี่ย หากินพิเศษอะไรต่างๆเนี่ยก็ไป
หารายได้พิเศษไปเลย
ไม่ใช่เรามาหารายได้พิเศษนะ
อ่า
เราวัตถุประสงค์จริงๆต้องการอยากให้ตำรวจมีอาชีพมีรายได้พิเศษ
อืม
อะไรต่างๆที่ถูกต้องตามกฎหมายนะก็ทำกันเยอะแยะนะครับ
ค่ะ อ่านี่คือสมัยอยู่มุกดาหาร
ไม่ ฮะฮะตำรวจก็มีความพร้อม
ค่ะ
นะทั้งร่างกายทั้งความคิดจิตใจในการปฏิบัติหน้าที่
อืมเอาละนี่คือที่ท่านทำในแง่ของการพัฒนาที่มุกดาหารแต่อย่างที่บอกนะฮะเป็นไปไม่ได้ว่าที่ไหนไม่มีโจรไม่มีผู้ร้ายไม่มีคนกระทำผิดกฎหมายเพราะไม่อย่างนั้นคงไม่ต้องมีตำรวจนะตราบใดที่มีตำรวจแสดงว่าก็ต้องมีการ
ฮะฮะ
ดำเนินการกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะช่วงหน้าเราจะมาคุยกันว่าในแง่ของการปราบปรามที่จังหวัดมุกดาหารในเมื่อท่านดำรงตำแหน่งเป็นเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งของพื้นที่เลยใช่ไหมคะเป็นผู้กำกับดูแลยังไงจัดการยังไงช่วงหน้าค่ะ
ครับ
รับฟังรายการห้องรับแขกได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาสนใจโฆษณาโทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง ถึง สี่ เปิดห้องรับแขกต้อนรับแขกพิเศษกับ Isuzu D-Max มหาวิทยาลัยสยาม และนิตยสาร Life and Home
คุณผู้ฟังห้องรับแขกสวิต เอฟ เอ็ม สนทนาพูดคุยกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะคะในสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้กำกับที่จังหวัดมุกดาหารนะคะงานพัฒนากำลังพลอย่างดีเต็มที่นะคะแต่ว่าในเรื่องการปราบปรามคนร้ายมุกดาหารสมัยนั้นเป็นยังไงบ้างคะท่านคะ
ฮะ ใช้วิธีอย่างที่นาแก่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือว่าสมัยแต่ก่อนเราเป็นสารวัตรใหญ่เราคุมอำเภอใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เรามีงานมวลชนสัมพันธ์
ค่ะ
ใช่ไหมที่จะให้ตำรวจลงไปทำงานกับชาวบ้านใช่ไหม
ค่ะ อ่า ค่ะ
ตอนนี้พอเราเป็นผู้กำกับปุ๊บเนี่ยเราก็มอบนโยบายให้สารวัตรใหญ่ทุกอำเภอ
ค่ะ
นะครับลงไปดำเนินการใช่ไหมแต่ก่อนจุดนั้นเนี่ย
อืม
นะเวลาแต่งตั้งเนี่ยผมคัดเลือกคนดีๆมาเป็นหัวหน้าโรงพักไปก่อน
อ่าใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
คัดเลือกคนดีๆเพราะฉะนั้นนโยบายมันก็จะไปง่าย
ค่ะ
นะเอาละก็มอบให้ไปทำงานมวลชนสัมพันธ์
ค่ะ
แต่ละอำเภอเนี่ยจะจะต้องจัดชุด มวลชนสัมพันธ์หนึ่งชุดประกอบด้วยสัญญาบัตรหนึ่งชั้นประทวนสิบ
อืม อ๋อดีโอ้
มีกี่อำเภอใช่ไหมเจ็ดแปดอำเภอตอนนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีชุด แต่แต่ละชุดก็ทำงานในพื้นที่ของตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นก็ให้เขารายงานมาว่า
ค่ะ
จะทำที่หมู่บ้านไหน
อืม
ใช่ไหมพอรายงานปุ๊บเราก็มาดูอีกทีก่อนที่เราจะอนุมัติ
ค่ะ
ไอ้ดูเนี่ยเราจะได้ถือว่าไอ้การวางชุดมวลชนสัมพันธ์เนี่ยนะ เนี่ย อำเภอตรงนี้อำเภอนี้วางตรงนี้อำเภอนี้เข้าเอ้ยอำเภอนี้เข้าหมู่บ้านนี้อำเภอเข้านี้เข้าหมู่บ้านอำเภอนี้ก็เป็นการวางกำลังในการป้องกันอาชญากรรมเราไปด้วยในตัว
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นมาปุ๊บถ้าถูกต้องเป็นระบบเลยทุกคนประสานงานก็ได้ก็อนุมัติไปถ้าไม่ถูกต้องอาจจะขอปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
พออนุมัติไปเขาก็ลงไปทำงานเหมือนกัน หนึ่งหนึ่งเดือนเต็มๆในหมู่บ้านนั้น
เรียบ
จะไปร่วมกินร่วมอยู่นะครับร่วมพัฒนา
อืมใกล้ชิด
นะร่วมศึกษาพัฒนากับชาวบ้านหมดเนี่ยพอไปอยู่ก็ไปกินไปนอนกับชาวบ้านใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เช้าตื่นขึ้นมาก็ประชุมชาวบ้านทำความสะอาดทำนู่นทำนี่นะครับ
อืม
สอนหนังสือชาวบ้านชาวบ้านสอนให้รู้อะระเบียบกฎหมายเบื้องต้นเรื่องการจราจรเรื่องยาเสพติดเรื่องป่าไม้เรื่องนู่นเรื่องนี้อะไร
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ตำรวจสอนชาวบ้านใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ทุกเรื่องนะถึงเวลาเกี่ยวข้าวดำนาช่วยเหลือดูแลเข้าพัฒนาทุกอย่าง หนึ่งเดือนเต็มๆเราก็มีหน้าที่ประสานหาวัสดุอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือสนับสนุนส่งไปให้
อืม
ใช่ไหมฮะ สังกะสีตะปูไม้เมยเงินทุนอะไรต่างๆในการสร้างศาลาประจำหมู่บ้านศาลาที่พักริมทางทำนู่นทำอะไรไปหมดใช่ไหม
ค่ะค่ะ นี่คืองานมวลชน
ก็ได้แล้วก็ปรับปรับไปทุก ทุก
พื้นที่
ทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยกระจายไปชาวบ้านมันก็รักศรัทธาตำรวจมากขึ้นอะไรต่างๆใช่ไหมส่วนโจรผู้ร้ายเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะครับที่นั่นอ่ะมันก็เหมือนกับนาแก
อืมอืม ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมฮะ อ่า การจะสอก่อสร้างถนนหนทางสะพานก่อสร้างโรงเรียนสร้างอะไรต่ออะไรเชื่อไหมว่าต้องตั้งเอามาสูงปกกว่าปกติ
เพราะว่า
ต้องไปให้เผื่อการเรียกค่าไถ่ ใช่ไหมเพราะทำในถิ่นทุรกันดาร มันจะมีโจรมีผู้มีอิทธิพลเนี่ยคอยข่มขู่
เออ
ไม่งั้นบริษัทผู้รับเหมาไม่กล้า
มันไม่ให้สร้าง โอ้ย ต้องมีอย่างนี้ด้วย
ไม่กล้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะประมูลงานสมัยก่อนแถวนั้นเนี่ย
อื ม ต้องเผื่อเงินสำหรับโจรเหรอคะ
เอ่อต้องต้องบวกไว้ด้วยไอ้พวกนี้ต้องบวกไว้ด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมีโจรพวกนี้คอยข่มขู่คอย
ตาย อ่า
ทำอะไรต่ออะไรต่างๆอยู่เพราะฉะนั้น
เสร็จแน่ ท่านเสรีจัดการแน่
เพราะฉะนั้นเราก็ตรวจสอบ
อืม
เบื้องต้นแล้วก่อน เนี่ยที่ผ่านมาตำรวจเคยออกหมายจับ ใครบ้างตำรวจบางทีออกหมายจับแล้วก็ออกมันก็อยู่ในกระดาษ
ค่ะ เพราะไม่มีการไปจับจริง
แต่เขา อ่าใช่ไหม
อืม เดี๋ยวนี้ก็เป็นอยู่บางบางคดี
เพราะเพราะโจรผู้ร้ายมันไม่ได้มาอยู่รอให้จับนี่
ใช่ มันก็หนี
มันทำแล้วมันก็ไปอยู่ประกอบอาชีพที่ไหนที่ไหนกลับบ้านไปละใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็เอามาตรวจสอบหมดหมายจับมีการให้ติดตามดำเนินคดีตามจับกุมตามหมายจับ
ชำระคดี
ใช่ไหม
อื
เอาละ
ม
การจับกุมเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าอำเภอไหนเป็นหมายของใครแล้วก็ ไปดำเนินการกันเองไม่ใช่อย่างนั้น
อืมอืม
เรามารวมหมายจับเลยหมายคนร้ายอยู่ที่ไหน
ค่ะ
สมมติอยู่ที่ยะลาหมู่บ้านนี้ตำบลนี้
ค่ะ
อยู่ที่แม่ฮ่องสอนหมู่บ้านนี้ตำบลนี้อยู่ที่ไหนก็แล้วกันเราก็จัดกลุ่มจัดกลุ่ม
ส่งตำรวจจากมุกดาหารไปตามไปตามจับ
แล้วตกลงตำรวจมุกดาหารเนี่ยที่ใครมีพื้นที่อยู่ตรงนั้นจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบไป
ค่ะ อ๋อ บ้านใครอยู่แถวนั้นก็ไปจัดการ
ใช่ไหม ไม่ไม่จำเป็นต้องหมายของโรงพักนี้นะ
อ่
หมายของโรงพักไหนก็ได้พอเรามาจัดกลุ่มเสร็จปุ๊บอ่ะคนนี้อยู่แม่ฮ่องสอนใช่ไหม
อืม ไป
คุณถือหมายนี้ไปคนนี้อยู่ยะลาถือไปใช่ไหม
อ่าเพราะเขารู้พื้นที่บ้านเขาดีกว่าเราแน่นอน
ใช่ไหมพอไปถึงปั๊บก็ไปประสานกับตำรวจทางโน้น
ค่ะ
ใช่ไหมก็ไปตรวจสอบก็จับกุมมากเลยใครจับได้มากเราจัดสรรงบประมาณไปให้เขาอีก ใช่ไหมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ
อืมแข่งกันจับโจรอืม
เพราะฉะนั้นไอ้โจรผู้ร้ายที่ถูกจับเจออะไรก็มากที่ในส่วนที่ไอ้เรียกค่าไถ่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มีข่าวมีข่าวเราก็ต้องใช้วิธีแทรกซึมเอาตำรวจเนี่ยเข้าไปเป็นคนงานร่วมเขา
อ่าจัดการยังไง อ๋อแกล้งให้ตำรวจไปเป็นคนงานก่อสร้างในสะพานโรงเรียน
อ่า อ่า ใช่
อ่าแล้วไปจับมันได้ยังไง
ใช่ไหม ก็ไปเป็นคนงงคนงานเริ่มเข้าแต่กลางคืนเวลากลางคืน
อ่า
ใช่ไหมเราก็มีการเตรียมตัว
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาวันไหน
อ่าอ่าใช่ใช่
ใช่ไหม ก็มีการเตรียมตัวในการที่จะ อ่าจะจับกลุ่มไอ้ไอ้พวกที่เข้ามาเรียกค่าไถ่เรียกค่าคุ้มครองให้ได้
คือเวลามันมาเรียกค่าไถ่นี่หมายถึงมันมาจับคนงานเราเนี่ยไปเรียกค่าไถ่ไม่ให้คนงานมาก่อสร้างหรือมันมาจับใครจับใครครับพวกโจรเหล่านี้
ใช่ไหม ก็มาจับหัวหน้าคนงานมั่งนะครับจับคนงานมั่งก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะแล้วมันจะเข้ามาเวลาไหนเราก็ไม่รู้อาจจะเข้ามากลางวันก็ได้เพราะมันกลางวันที่นั่นมันก็ทุรกันดารจริงๆไม่มีไม่มีเจ้าหน้าที่
อ่า อ๋อ อืมกลางวันก็ไม่มีใครอืม
แต่เมื่อเมื่อเจ้าหน้าที่เราไปแฝงตัวอยู่ด้วยเนี่ย
อ่า
มันก็รอมันจนกระทั่งจนกระทั่งได้นั่นแหละนะครับวันก็เข้ามา
อ๋อ
เข้ามาก็เรียบร้อยถูกตำรวจเก็บหมด
พวกมันคนเยอะไหมคะหรือว่าไม่เท่าไหร่เราก็คนสองคนน่ะ
ไม่เยอะสามสี่คนอะไรเงี้ยนะครับแต่มีอาวุธแต่พวกนี้ไม่มีนี่
อ๋อถ้าสามสี่คน อืม อ๋อก็ต้องกลัว
ใช่ไหมฮะก็กวาดเรียบร้อยหมดส่วนไอ้ไอ้หมายที่เป็นตัวสำคัญสำคัญนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ใช้วิธีเนี่ยบางทีก็ ให้ตำรวจเนี่ยปลอมตัวไปขายของในหมู่บ้านเพราะพวกเนี้ย
อืม
บางทีเราเห็นหน้าในหมายเจอสวนตัวจริงเราก็ไม่รู้
เปลี่ยนไปมันเปลี่ยนแปลงไป
ใช่ไหมไม่รู้เพราะฉะนั้นก็ถ้าได้ข่าวปุ๊บอยู่หมู่บ้านอะไรก็ตำรวจเนี่ยเข้าไป
อืม
เปลี่ยนอาชีพไปค้าขายขายของนั่นนี่แฝงตัวเข้าไปนะฮะจนกระทั่งอยู่ก็จับได้หมด
แฝงตัวเข้าไป อื
นะครับ วิธีการ
ม ค่ะ
ส่วนส่วนการทำงานใช่ไหมฮะ มันมีนักการเมืองสมัยนั้น ค้ากัญชาอยู่ด้วย ใช่ไหม
นักการเมือง
ฮะแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะจับกุมตัวบุคคลนั้นที่เพราะเขาไม่เคยไม่ได้ขนกัญชาเอง
เขาไม่ได้ทำเองอืม
นะจะมีคนอื่นขนแล้วก็จับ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 ก็จับได้แต่การลูกน้องแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วท่านมีวิธีไหนจับตัวแม่ได้คะ
อ่าทีนี้ก็เอาละคุณทำผิดอะไรกฎหมายผมก็ทำหมดนะนะ
อืมอืม
ก็บอกว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งก็ไปล่องเรือเล่นการพนันกันแม่น้ำโขง
อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะ
มีข้าราชการลงไปด้วยจัดแพสำราญลงไปใช่ไหมเอาละใช่ไหมเมื่อเรารู้ว่า
ข้าราชการด้วย
เขาจะลงไปเล่นน่ะเราทำผิดกฎหมายใช่ไหมแต่ว่าถ้าจะใช้ตำรวจที่มุกดาหารเนี่ยมันจับไม่ได้
ค่ะ ความลับรั่วเหรอคะ
ตำรวจก็ไปเอาลูกน้องที่นาแก่มา ใช่ไหม
<laughs> เอาขนาดนั้น
เออลูกน้องที่รังแกแล้วก็ซื้อบ่งซื้อบัตรให้ลูกน้องลงไป แล้วก็ประสานทหารเรือไว้มีตำรวจ
แกล้งลงไปเล่นอืม
ตำรวจไปอยู่กับทหารเรือด้วยนบข
ค่ะ อ่า ใช่นปค
นะพอพอเรือแล่นไปกลางแม่น้ำโขงก็แกล้งถ่ายรูปถ่าย วิวด้านหลังอ่ะวิวออกไปนอกเรือถ่ายรูปพอมันเผลอปุ๊บก็หันหัน
มาถ่ายพวกเขา
หันหลังมาถ่าย นะ
อืม
โดยมีทางด้านไอ้
นักการเมือง
ไอ้ที่เล่นไฮโลอะไรต่ออะไรกันด้วยก็ถ่ายจู้เก็บรวบรวมหลักฐาน
อ่า
ได้หมดทางนี้เรือเรือไอ้นวขก็ตามมาใช่ไหม
ค่ะ
พอถึงเวลาจะจับปุ๊บใช่ไหม ก็ถ่ายรูปรวมถึงเวลาจะจับปุ๊บก็ให้สัญญาณปุ๊บเรือก็เข้ามานะ ก็จับรวบรวมได้หมดนะพร้อมหลักฐานใช่ไหมพอเก็บไปหมดแล้วเนี่ย
อืม อืม มีรูปถ่ายเรียบร้อยอืม
มีรูปโถลงถ่ายปฏิเสธไม่ได้เลย
ค่ะ
ใช่ไหมก็ดำเนินคดีตามกฎหมายตอนนั้นเขาใหญ่เป็นนักการเมืองแล้วก็ระดมประชาชนออกมาโต้กับผมอะไรต่ออะไรต่อต้านอะไรนะแต่เราไม่มีอะไรเราทำตามกฎหมายอย่างเดียว
อ่า อืม ต่อต้านอ๋อ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ที่นั่นมีนักการเมืองสองคน
ค่ะ
นะสสสองคนก็ถูกจับดำเนินคดีทั้งสองคนนะ อีกคนหนึ่งก็ เป็นไอ้เปิดบ่อนเล่นการพนันกลางแม่น้ำโขง
บอล อืม
อีกคนก็เรื่องอาวุธปงหรืออาวุธปืนอะไรต่างๆมีสสก็ถูกจับเป็นเจ้ามือหวย
อืม อ่าโอ้
นะ มีสสที่นั่นสองคนแต่ถูกจับสี่คน
เมียอีกสอง
ไม่สองคนนี้ก็เรื่องเจ้าเรื่องเปิดบ่อน
ค่ะ
นะแล้วเป็นเจ้าของอาวุธปืนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อีกสองคนก็มาจากที่อื่น
อ๋อ
นะมาค้าไม้เถื่อนที่นี่ใช่ไหม
เออ เออ
มาหาวิธีทำไม้เถื่อนอะไรต่างๆนะเราก็จับกุมไป
โอ้โหสุดยอด
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนักการเมืองสสก็หมดใช่ไหม
ไม่ได้ห่วงเลยเรื่องอิทธิพลสำหรับท่านเสรี
ใช่ไหม
ชนหมด
นะ ครับ
ค่ะ เยี่ยม นี่แหละนะคะ นี่นี่เป็นที่มุกดาหารที่ท่าน
เดี๋ยวต่ออีกหน่อย
จัดการปราบปรามค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะ ในเรื่องของการทำงานชีวิตและการต่อสู้ของท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ไหมแล้วคุณคิดเนี่ยทำงานคุณจะคิดว่าวันนี้คุณต้องคิดสร้างถ้าสร้างต้องสร้าง
เผื่อข้างหน้า
อีกสิบยี่สิบปีข้างหน้าด้วยใช่ไหมมันไม่ต้องมานั่งสร้างกันบ่อยๆเสียงงบประมาณใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คุณไปเขียนมาใหม่กันแล้วกันในโครงสร้างผม
อืม
นะระบบงานเป็นอย่างนี้
ค่ะ
นะแล้วอย่างผมมีตำรวจเนี่ยผมเป็นจังหวัดเล็กๆนะเพิ่งตั้งใหม่มีตำรวจประมาณเจ็ดร้อย แปดร้อยคน
ค่ะ
นะผมจำเป็นจะต้องพัฒนาตำรวจ
อ่า
ต้องฝึกอบรมต้องสัมมนาต้องอะไรต่ออะไรต้องให้ความรู้เขาต้องอะไรนะไม่ใช่มายืนกันหน้าหน้าแถวหน้าสถานีตำรวจ
ค่ะ
ฝนตกแดดออกก็พูดไปห้านาทีสิบนาทีจบแล้วผลที่สุดก็ไม่มีการ
อืมแล้วก็ขอห้องอบรมห้องฝึก
พูดคุยทำอะไรกัน นะต้องมีอะไรแต่ละอย่างคือ ต้องมีให้ครบหมดแม้กระทั่งสวัสดิการ
ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วงบตำรวจจะพอเหรือคะท่านขอเยอะแยะอย่างนี้อืม
คุณไปออกมา มันไม่พอหรอก มันก็มันก็อยู่ที่คุณออกแบบมาก่อน
อ่า ที่เหลือเดี๋ยวผมจัดการต่อ
อ่า อ่าที่เหลือเป็นหน้าที่ผม
ค่ะ
ถ้าคุณไม่ออกแบบมาแล้วผมจะไปคุยยังไง
อืมอืม
คุณก็ต้องออกแบบมาเนี่ย ใช่ไหมในขณะเดียวกันโครงสร้างเราก็ทำควบคู่กันไป
ค่ะ
ก็เสนอขอผู้อำนาจผู้บัญชาขึ้นไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้คนที่จะมาพูดถึงโครงสร้างหรือการแบ่งส่วนราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันสู้ผมไม่ได้หรอก
เพราะไม่ได้เป็นตำรวจจริงๆ
นะ เพราะผมทำมาตั้งแต่อยู่นาแก